กราบนมัสการพระอาจารย์ครับผมเป็นพนักงานขับรถเมล์มานานเวลารถติดผมจะรู้สึกเบื่อและเครียดมากๆพระอาจารย์มีวิธีคลายเครียดแนะนำให้กับผมบ้างไหมครับ
สำหรับคนขับรถเมล์ซึ่งแต่ละวันต้องเจอปัญหามากมายอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยธรรมะดังต่อไปนี้ 1. ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าบนถนนนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายที่จะรอให้เราพบเผชิญอยู่ทุกวี่ทุกวัน 2. หากรถติดก็อย่ามัวมานั่งอารมณ์เสียแล้วก็บ่นนั่นบ่นนี่เพราะการเอาแต่บ่นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ในขณะนั้นแย่ลงไป 3. หากมองไปข้างหน้าแล้วเห็นว่ารถติดยาวเป็นแพเลยแทนที่เราจะมานั่งโกรธเกลียดชิงชังทำไมไม่มองโลกในแง่ดีว่าเออเนาะไม่ได้มีรถของเราคันเดียวเท่านั้นที่ติดอยู่บนท้องถนนและ 4. หากรถติดแล้วทำอย่างไรก็ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเสียทีควรจะเปิดเพลงเบาๆแล้วฟังสบายๆหรือมิเช่นนั้นก็เปิดบทสวดมนต์ถือเป็นโอกาสในการบำเพ็ญจิตตภาวนาหรือบำเพ็ญขันติบารมีก็ยังได้คมธรรมประจำวันนี้ก็คือเป็นคนขับรถเมล์ของกรุงเทพมหานครที่มีรถติดมากมายแต่ถึงอย่างไรก็ยังดีกว่าการเป็นคนตกงาน
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ